ผมไม่ได้เล่นตัวนี้นานแล้วนะครับเนี่ย
เรื่องประสบการณ์อะ
กูตาย มึงไม่บอกด้วย
เฮ้ย สวยอยู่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 
พี่ครับพี่ครับการแครี่หน่อยครับ
เฮ้ยมันเอาคองครับมันเอาคอง
ห้องดูเดือดกู เจ็ดหก ดูเดือดแรงหัว กูสูบอะไรวะไดวะเพื่อน
หุย โคตรแม่น ถอยถอยมาเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
กูก็รู้ไอ้เหี้ยมันก็ดูเดือดที่แบบ หน่อยเถียงอ่ะ
ผมขอทีเดียวผมขอทีเดียว
ไม่เลี้ยงเลย
โดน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  <laughs> ได้เพื่อนได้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 
ตัวมูหรือว่าไอ้มึงแข่ง
สวย ดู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 
พี่มึงมันกลางนี้
พี่ครับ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 ขอนิดเดียวครับพี่
พูดอย่างนี้ไม่ต้องเรียกพี่ดีกว่ามั้ง
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ดึงเลยครับไอ้เหี้ย
ไม่โดนครับไอ้เหี้ย
น้องไม่ได้ตั้งใจ
ใจเย็น
ไอ้พี่นี่มันลีนะมันลีนะ เอ็นโซกันนะพี่
ครับพี่ชาย
ผมเป็นทีมแข่งนะพี่รู้ไหมเนี่ย
โอ้
หนองจอกยูไนเต็ด
<laughs> เอ้าเน็ตเป็นเหี้ยอะไรวะ
กูไม่กูลีนะ กูลีดิ กูลีมา
วันเมย์
เห็นป่ะนั่น
เด็กสองตัว
กำลังไปเพื่อน
โอ้โห
ได้แค่ยังสั่นดิ
ที่ออกมาก่อนเลย
เพื่อน
เอาพี่อันว่ะ
ถึงว่ะ
เอาพี่อันเอาพี่อัน
รัวกูฟันตาย
บรอดว่าโดนดึงว่ะ
พี่เห็นไหมพี่
พี่มึงก็มาดูกลางดิโทษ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  รถพี่ยิ่ง กว่าอะไรเลย
โอ้เน็ต
เท่าไหร่นี่
อ๋อ เน็ต
ไม่ว่ากันพี่ก็โทรมา
โอ้ยโอ้ยเน็ต
พี่บัวหนองจอกอ่ะ ชอบโทรมากวนอ่ะเวลาแข่งอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแพ้ เน็ตไม่ดีอ่ะอ๋อขอโทษ
โอ้ยเฮีย
เป็นไรโอ้โหดูนี่
ไม่ถึง
พี่มึงดึงให้โดนดิ ขอโทษ โอ้เคารพพี่นี่อ่ะ พี่ก็ดี
ต้องเขาบอกหนูว่าแตก
พี่ดู ไอ้
กูสวนนี้ว่าอะไรได้ป่ะเพื่อน
พี่เชียวหัวไกโด เอาไอ้เหี้ยโคตรไกล ไอ้โดน
นี่เนี่ย
ลี
ตัวเดียวเลย
โดเอ้ยเขาสวิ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 
โอ้ยเรียกกูพี่เลย ไอ้เหี้ยมึงดึงกระโดดดิ
เฮ้ยโดน เฮ้ย ไอ้ดู เฮ้ย เอื้อ
พี่ อุ้ยคนนี้คนนี้
บอกแล้วไอ้คนละ
อะไรที่แบบ
เวลาดึงสมอมันเบี้ยว
พี่ไปไหนคนนี้
โอ้ยยังเดินดีเล่น โอ้ตาม เวลาดึงมันเบี้ยวพี่มันก็เดี๋ยวพี่ชาย